แน่นอน ต่อไปนี้คือบทความอธิบายเกี่ยวกับ คาดิลแลค บรูห์แฮม ปี สองพันยี่สิบห้า ความยาวประมาณ แปดร้อย คำในภาษาไทย คาดิลแลค บรูห์แฮม สองพันยี่สิบห้า ความหรูหราเหนือระดับที่กลับมาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัย คาดิลแลค บรูห์แฮม ปี สองพันยี่สิบห้า คือการกลับมาของรถยนต์ซีดานระดับเรือธงที่ผสมผสานระหว่างความหรูหราแบบคลาสสิกและเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างลงตัว รถรุ่นนี้ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยยังคงเอกลักษณ์ของชื่อ บรูห์แฮม ซึ่งมีความหมายถึงความหรูหราความสะดวกสบายและความภาคภูมิใจของอเมริกันคาร์อย่างแท้จริง การออกแบบภายนอก คาดิลแลค บรูห์แฮม สองพันยี่สิบห้า ยังคงสไตล์ที่สง่างามของรถซีดานขนาดใหญ่ที่ให้ความรู้สึกโอ่อ่าด้วยเส้นสายที่เฉียบคมโครงสร้างที่ยาวและกว้างกันชนหน้าที่ตกแต่งด้วยโครเมียม พร้อมไฟหน้าเลดแบบแนวตั้งที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของคาดิลแลกไฟท้ายทรงสูงแบบแนวตั้งช่วยเติมเต็มลุคย้อนยุคแบบโมเดิร์นที่โดดเด่นไม่เหมือนใครออลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วพร้อมลวดลายหรูหราและตัวถังที่เลือกใช้สีแบบเมทัลลิกและเพิร์ลให้ความรู้สึกพรีเมียมทุกมุมมอง นอกจากนี้ยังมีการออกแบบกระจังหน้าใหม่ให้ใหญ่ขึ้นและสง่างามมากขึ้น เพื่อเสริมภาพลักษณ์ของความเป็นผู้นำในวงการรถหรู ห้องโดยสารภายยาวยอในของ คาดิลแลค บรูห์แฮม สองพันยี่สิบห้า เน้นความหรูหราและความสะดวกสบายสูงสุด ใช้วัสดุหนังแท้คุณภาพสูงผสมผสานกับไม้จริงและอลูมิเนียมขัดเงา เบาะนั่งทั้งสี่ที่นั่งสามารถปรับด้วยระบบไฟฟ้า มีระบบทำความร้อนและระบายอากาศ พร้อมฟังก์ชันนวดตัวเพื่อความผ่อนคลายตลอดการเดินทางหน้าจอขนาด สามสิบแปด นิ้วที่ครอบคลุมแดชบอร์ดมาพร้อมระบบ Infotainment ที่ทันสมัยรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียง เอ เค จี Studio ที่ให้คุณภาพเสียงระดับ High-End นอที่ด้านหลังของรถถูกออกแบบมาให้เสมือนห้องรับแขกขนาดย่อม พร้อมที่วางเท้าและโต๊ะทำงานแบบพับเก็บได้ เหมาะสำหรับนักธุรกิจหรือผู้ที่ต้องการใช้เวลาเดินทางอย่างมีประสิทธิภาพมอพลังและสมอนรถ คาดิลแลค บรูห์แฮม สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกทั้งเวอร์ชันเครื่องยนต์เบนซิน วี แปด เทอร์โบคู่ สี่จุดสอง ลิตรให้กำลังสูงสุดประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ แรงม้า และเวอร์ชันไฮบริดเพื่อความประหยัดเชื้อเพลิงและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่าอาจมีเวอร์ชัน อี วี ไฟฟ้าล้วน เปิดตัวในอนาคตอันใกล้นี้บอบอกันสะเทือนแบบ Magnetic Ride Control ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลแม้บนถนนขรุขระพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี ที่ปรับสมดุลแรงบิดได้อย่างชาญฉลาด เพิ่มความปลอดภัยและมั่นใจในการขับขี่ทุกสถานการณ์เทคโนโลยีและความปลอดภัย คาดิลแลค บรูห์แฮม สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเทคโนโลยี Super Cruise ระบบขับขี่อัตโนมัติระดับสูงที่สามารถควบคุมรถบนทางหลวงได้โดยไม่ต้องใช้มือจับพวงมาลัย ซึ่งเป็นหนึ่งในระบบขับขี่อัตโนมัติที่ทันสมัยที่สุดในตลาดบบความปลอดภัยอื่นๆ ประกอบด้วยระบบเบรกอัตโนมัติ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ระบบตรวจจับคนเดินถนน ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันที่มาพร้อมฟังก์ชันหยุดออกตัวอัตโนมัติ ความโดดเด่นและจุดขาย คาดิลแลค บรูห์แฮม สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นเพียงรถยนต์หรูธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของรสนิยมและความสำเร็จของผู้ขับขี่ ด้วยการผสมผสานประวัติศาสตร์ของชื่อบรูห์แฮมเข้ากับเทคโนโลยีใหม่ทำให้รถรุ่นนี้เป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ที่ต้องการความแตกต่างในโลกของรถซีดานฮาราไมจะแข่งขันกับคู่แข่งจากยุโรปเช่น Mercedes-Benz S-Class บี เอ็ม ดับเบิลยู เจ็ด Series และ Audi เอ แปด แต่ Cadillac Brougham สองพันยี่สิบห้า ก็ยังโดดเด่นด้วยดีไซน์แบบอเมริกันแท้ๆที่หนักแน่นมีเอกลักษณ์และไม่ซ้ำใบทดรู้ Cadillac Brougham สองพันยี่สิบห้า คือตัวแทนของความหรูหราในยุคใหม่ที่ไม่ละทิ้งความภาคภูมิใจในอดีต ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นเทคโนโลยีล้ำสมัยสมรรถนะทรงพลังและความสะดวกสบายระดับสูงเหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถยนต์ที่มากกว่าการเดินทาง แต่เป็นการแสดงออกถึงสถานะรสนิยมและวิสัยทัศน์ของตัวเองหากคุณต้องการให้นำเสนอในรูปแบบ Presentation หรือโบร